ปุ๋ยสูตรนี้บอกเลยว่าถ้าใครใจร้อนนะคะ ไม่ต้องหมักใส่อะไรก็งามนะคะ โดยเฉพาะการเร่งดอกให้กุหลาบนะคะ กุหลาบไม่ถึงเดือนออกดอกใหม่อีกแล้วค่ะ สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงง่ายมากๆเลยไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกสูตรการเร่งดอกนะคะ เห็นผลไวมากกุหลาบก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครได้ดูนะ เล็กถ่ายแล้วก็เก็บมาทำสบู่นะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลย ตอนนี้ออกดอกใหม่และดกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะ เห็นผลจริงๆ อันนี้คือเป็นถังเก็บเศษอาหารนะคะท่านผู้ชมแล้วด้านล่างก็จะมีน้ำด้วย ในทุกครั้งนะคะ เวลาเราเทเศษอาหารไม่เอาพลาสติกกระดาษทิชชู่ไม่เอานะคะ เศษอาหารต่างๆนะคะ เศษ ผักไก่กุ้งนะคะก้างปลาปลาทูแล้วก็เศษผักหรือผลไม้เทลงเลยนะคะ แยกออกมาเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ เปลือกผลไม้ต่างๆเนาะใครมีผักมีอะไรก็ใส่ลงมาเลย จากนั้นก็ให้เราใส่นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ สูตรนี้เร่งดอกได้ไวมากเห็นผลแน่นอนค่ะทำตามนี้เลยนะคะ ไม่ต้องหมักนะ เทลงไปเลย ใครไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำซาวข้าวจะเร่งดอกได้ดีมาก อ่า ทีนี้เนาะ จากนั้นนะคะให้เราใส่ อี เอ็ม อี เอ็ม ทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ปรับค่าความเป็นกรดด่าง ให้กับดินของเราด้วยนะคะ ฉะนั้นต้นไม้ต่างๆที่เราใส่ อี เอ็ม ลงไปนะคะ จะไม่มีกรดมากเกินไปด่างมากเกินไปนะคะ จะมีค่าเป็นกลาง ค่าเป็นกลางจะทำให้ต้นไม้สวยนะคะ นี่ ไม่เต็มฝาดีนะคะ ใส่ไปแค่นี้เพราะว่ามันเข้มข้นมากเนาะ จากนั้นเดี๋ยวไปดูต่อกันนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ มีแร่ธาตุอาหารเยอะมาก นี่คือปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เปิดออกมานี่รู้เลยว่ามีกลิ่นนะคะ อ่า นี่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมอะไรเลยนะ ใส่ลงไปค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมัก นี่ ใส่เยอะเลยเพราะว่าต้นกุหลาบเล็กโตแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราคน คนให้มูลค้างคาวลงไปผสมนะคะ งามแน่นอนค่ะ ใส่อะไรก็งามนะคะ แต่ต้องระวังด้วยนะมูลค้างคาวนะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามันเข้มข้นมากนะ ใส่เยอะมันจะเหลืองนะคะ แต่ถ้าใส่ในอัตราที่พอดีอ่ะ ต้นไม้จะเขียวสวย ปรับได้ภายใน สามถึงเจ็ด วัน นะคะ สามถึงห้า วันด้วยซ้ำนะคะ ก็คือตอนนี้นะ มะกรูดเล็กนะคะที่ใส่มูลค้างคาวไว้สวยมาก แตกยอดใหม่นะคะยอดอ่อนแตกใหม่ภายในสามวันเลยค่ะ สวยมากๆโอเคมีฟอสฟอรัสสูงนะคะเร่งดอกเร่งผลเร่งใบเขียวเร่งลำต้นอ่ะทีนี้เราเอาไปใช้กันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสวยมากนี้ออกดอกใหม่นะคะไม่ใช่ดอกเก่านะออกใหม่นะคะใครติดตามจะเห็นว่าเล็กถ่ายลงไปก่อนหน้านี้แล้วนี่ค่ะนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แปด เก้า สิบ ทุกยอดที่แตกใหม่ติดดอกหมดเลยนะคะสิบดอกสวยมากๆอันนี้คือกุหลาบหลายปีแล้วนะคะคือที่จริงมันจะต้นสูงกว่านี้คือเราตัดออก นี่ กลีบใหญ่ดอกใหญ่มากแล้วก็บานนานมากนะคะ นี่อ่าทีนี้เรามาดู ที่โคนต้นบำรุงไปเลย ยิ่งจะทำให้ดอกที่ตุ่มๆนี้นะคะ จะดอกใหญ่บานแล้วก็กลีบแข็งแรงและบานนานสดนานนะคะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวย่อยค่ะ งามมากจากนั้นเราก็รดน้ำตามนะคะพวกปุ๋ยต่างๆเนี่ยรดน้ำทุกวันมันจะย่อยลงไปนะคะแล้วก็มูลค้างคาวอ่ะมีแร่ธาตุอาหารเกือบครบ ครบเลยก็ว่าได้นะคะคือไปอ่านศึกษามาเลยนะในไปอ่านศึกษาเลยนะคะมูลค้างคาวมีธาตุอาหารครบแล้วก็ทำให้ต้นไม้งามไวมากเรื่องจริงนะคะสวยจริงๆนะสำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะต้องการเร่งให้สวยไวนะใจร้อนไม่อยากหมักนานนะคะใช้ได้เลยสวยมากเลยค่ะ เอ็นลงมานะคะนี่ สวยมากๆทำตามนี้เลยค่ะเห็นผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ สวยมากดอกใหญ่มากสิบดอกพอดีนะคะในหนึ่งต้นเดี๋ยวถ้ากิ่งแก่นะเล็กก็จะเอาไปชำอีกนะคะ แล้วก็เราสามารถตอนได้ด้วย นี่ค่ะ อย่าลืมไปทำนะคะสูตรนี้งามมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่แน่ๆอย่าลืมไปทำตามนะคะเห็นผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้าสูตรนี้สำหรับคลิปนี้เล็กลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า